สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นอ่าหลวงพ่อโสธรสองหน้านะพี่นะ นี่ครับนี่องค์นี้ รายการที่หนึ่งนะพี่นะอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามละบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องหมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสองนะพี่นะนะครับหมายเลขสอง ต่อไปเป็นปิดตาน่าจะเป็นทางวัดสะพานสูงนะพี่นะพิมพ์ทรงแบบนี้ หมายเลขสามครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสามครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนครับผมนี่ นะครับ หมายเลขสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะพี่นะ ครับองค์นี้หมายเลขสี่ครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขห้า องค์นี้หมายเลขห้านะพี่นะนี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขห้าครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขหกนี่จะเป็นปิดตาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นี่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหมายเลขหกนะพี่นะนี่ครับ องค์นี้ หมายเลขหกครับผมนะครับหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธชินราช นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช หมายเลขเจ็ดครับผม นี่องค์นี้หมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรหมายเลขแปดครับผม นี่ เป็นเหรียญหันข้าง หลวงพ่อแพรครับผมนี่ องค์นี้ นี่ครับนี่ หมายเลขแปดครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าจะเป็นสมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวครับผม หมายเลขเก้า นี่ สมเด็จ พระพุทธโคดมครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขเก้าแล้วพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ หมายเลขสิบนี่ผมไม่มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรแต่ด้านหลังจะเป็นยันแบบเนี้ย นะครับ นะองค์เนี้ยหมายเลขสิบนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นพิมพ์ทรงเหมือนยี่สิบห้าศตวรรษนะแต่ด้านหลังเขาจะเป็นยันแบบเนี้ย เนี่ย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นปุหนังรายการที่สิบสอง ปุหนังได้มาแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยเหมือนเขาจะเป็นกรอบเก่าด้วยนะด้านในอ่ะแล้วเขาก็เลี่ยมพลาสติกทับไปแล้วดูเนี่ยเขาเจาะ เจาะรูใช้พุทธคุณนะพี่นะเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเจาะรูไว้ เนี่ย นะครับ อ่าเป็นจับขอบเก่าเขานะพี่นะเห็นไหม จับขอบเก่าเขาไว้อ่ะ แล้วเขาก็เลี่ยมพลาสติกทับไปอีกทีหนึ่งนะพี่นะ องค์นี้ครับผมนี่หมายเลขสิบสองครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราช หลังสมเด็จพระนเรอ่าสมเด็จพระนเรศวร หมายเลขสิบสามครับผมในตรงนี้ นี่ครับ หลังสมเด็จพระนเรศวรนะพี่นะ นี่ หมายเลขสิบสามครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อฉุย หมายเลขสิบสี่นะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนน นี่ หมายเลขสิบห้าครับผมองค์นี้นี่ สมเด็จ พิมพ์คะแนนครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดอ่าวัดบางวัวนี่ หมายเลขสิบหกครับผม เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหมายเลข สิบหกครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมองค์นี้ นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัววัดหัวลำโพงครับผม นี่ เหรียญเจ้าสัว วัดหัวลำโพงหมายเลข สิบแปดครับผมนี่เจ้าสัววัดหัวลำโพง นี่ครับหมายเลขสิบแปดนะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ฮกครับผม นี่ เหรียญรุ่นสร้างบารมีเก้าหนึ่งหลวงปู่ฮกครับผม นี่ครับ นี่ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะพี่นะ นี่ปีสองห้าห้าแปด นี่ครับ วัดราชสามัคคีนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับผมองค์นี้หมายเลขสิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นปิดตาพังพการเหรียญเล็กนี่หมายเลขที่ยี่สิบ นี่ปิดตาพังพการ เหรียญเล็กนะพี่นะเหรียญนี้ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบครับผมองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นพระชัยหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ พระชัย นี่ครับ นี่ หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นพระคงหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม <coughs> นี่ครับนี่ พระคงหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับในองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบห้า นี่ครับผมในองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นอ่าขุนแผนหมายเลขที่ยี่สิบหกครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะพี่นะ <coughs> ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม ด้านบนนี้จะมีตรงซุ้มเนี่ยมีโดนนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยหลุดออกไปนะครับเนี่ยเนี่ย เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่นะ นี่ครับ นี่ อาจจะส่องยากหน่อยนะพี่นะนี่ ด้านบนนี่มีโดนนะพี่นะ นี่ครับนะนะ องค์เนี้ยหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมจะเป็นรายการที่สามสิบจะเป็นตลับสีผึ้งเก่านะ เนี่ย จะเป็นตลับแล้วด้านในมีสีผึ้งนะนี่ นี่จะเป็น นี่น่าจะเป็นไม้นะพี่นั่นเห็นไหม เนี่ยเป็นแกะสิงเนี่ย ก็จะเป็นสีผึ้งแบบนี้นะ นะครับเนี่ย จะเป็นสีผึ้งแบบนี้นะครับนี่ได้มาแบบนี้เลยบ้านๆแบบนี้เลยแล้วก็ตลับจะเป็น ตลับกบเก่าแบบนี้เลย เนี่ย เป็นตลับแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้รายการที่สามสิบครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะส่งมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ